ก็สวัสดีเพื่อนๆคนนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะมาอัปเดตวิธีการขุดเหรียญ Ethereum Cloud นะผ่าน Binance Pool นะครับ แล้วก็ทำในระบบ Windows นะครับ โอเค จะเป็นยังไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีเพื่อนๆคนนะครับ ผมพี่ใจพิสตูดิโอ Channel นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องกันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็คลิปเก่าๆเนาะ สองสามคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมได้เอาตัวเครื่องนะไปขุด Ethereum Pound นะ ผ่านทาง Binance Pool มานะครับ แล้วก็ ทำใน HiveOS มานะครับ ทีนี้เพื่อนๆ request มาค่อนข้างเยอะนะว่าขอทำในระบบ Windows กันหน่อยนะครับ วันนี้ก็เลยว่าเอองั้นก็เดี๋ยวทำใน Windows แล้วกันนะครับโอเค ก็ไปดูกันที่หน้าจอกันเลย ก็ให้เพื่อนๆนะทำอย่างนี้เลยนะครับ ไปดาวน์โหลดนะ ตัวโปรแกรมขุดนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไป ผมขออนุญาตใช้เป็น nbminer แล้วกันเนาะ เข้า Google นะครับ ทีนี้ พิมพ์ว่า nbminer นะ อ่า GitHub ด้วยก็ได้นะครับ นี่นะ แล้วก็ไปโหลดนะ Nebutech nbminer ตัวนี้นะครับ อ่า เวอร์ชันใหม่มันก็จะเป็น อืมสิบสองจุดสาม นะครับ อันนี้นะ ออกมาประมาณเดือนที่แล้วนะครับ อันนี้นะ ประมาณนี้เนาะ ไปดาวน์โหลดแล้วก็ extract ออกมานะครับ ทีนี้อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ไปทำการ exclude ตัวโฟลเดอร์ ไป exclude antivirus แล้วกันเนาะ เออ ให้ไปที่ตรงเนี่ย Windows Security ไหม พอดีผมไม่ได้ใช้นานแล้วเนาะ ไปที่ Virus and Threat Protection อันนี้นะครับ เสร็จแล้ว อยู่ตรงไหนวะ <laughs> อยู่นะ เอ่อ manage setting ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะ ให้ไปปิดให้หมดนะ real time protection อ่ะ off ไปนะครับ คือ off ให้หมดนะ ผมไม่ไม่แน่ใจว่ามันต้อง off ขนาดนี้ไหมนะ แต่ว่าเท่าที่ลองใช้ดูนะ ก็ off แล้วมันขุดได้นะ อ่ะ ก็ตรงนี้ด้วยนะ exclude นะ add หรือ remove นะ แล้วก็ไป exclude folder นะครับ ของผมเนี่ย ผม add folder ที่เป็น mining folder ไปนะครับ อันนี้นะ ipitch ศูนย์สอง desktop mining folder ก็คือตัวโฟลเดอร์อันนี้นะครับ เนี่ยนะ โฟลเดอร์นี้ก็คือไม่ให้มันสแกนไวรัส ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆ extract ตัว nbminer นะ ที่ดาวน์โหลดมาได้นะ extract ออกมาเลยนะครับ ของผมเนี่ยขออนุญาตใช้เป็นเวอร์ชันเก่านี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆนะ ไป ดาวน์โหลด driver นะครับ ให้มันเป็นเวอร์ชันที่มันไม่ลดขุดแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดเป็นการ์ดรุ่นใหม่ๆเนี่ย มันก็จะมี driver ออกใหม่ที่มันมันทอนแรงขุดด้วยนะ อ่ะ เอาเป็นว่าพอองค์ประกอบครบนะ driver ลงแล้ว ดาวน์โหลดโปรแกรมขุดเรียบร้อยนะครับ อินเทอร์เน็ตพร้อมแล้วนะ ก็มาเริ่มขุดเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ ทีนี้ก็ให้เพื่อนนะเข้าไปในตัวโฟลเดอร์ของ nbminer นะครับ เนี่ยนะ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนนะ สร้างไฟล์ .bat นะครับ อืม จะสร้างใหม่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำการแก้ไขไฟล์เดิมก็ได้นะครับ ไปหาไฟล์ที่เขียนว่า start eth bat อันนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยนะ แล้วก็ทำการกดแก้ไขนะ ถ้าเกิดเป็น Windows เวอร์ชันใหม่เนี่ย กด show more option นะครับ แล้วก็กดเป็น edit ตรงนี้นะครับ ทำนี้เลยนะครับ อ่ะ จากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการแก้ไข ตัว พูขุดนะครับ แล้วก็แก้ไขเลขกระเป๋านะครับ อ่า ทีนี้ก่อนอื่นเลยนะ กด save ไปก่อนเลย กดไฟล์นะครับ save as นะครับ เราให้เพื่อนๆนะ คลิกเลือกตรงนี้นะ ด้านล่างเนี่ย เปลี่ยนเป็น all file นะครับ สำคัญมากขั้นตอนนี้นะ เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อเป็น start ethw Binance นะ ใส่ .bat ด้วยนะครับ อย่าลืมเลือกเป็น all file นะครับ ตรงนี้นะ กด save เลย ซึ่ง อ่า เนี่ยนะ ไฟล์ของเราเนี่ย ก็จะขึ้นมาแล้วเนาะ เนี่ย มันจะเป็น start new Binance .bat นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการล็อกอิน Binance ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปทำการแก้ไขนะ แก้ไข pool ตรงนี้นะครับ pool ตรงนี้นะ ก็คือตัวลบ o นะครับ ตรงนี้เนี่ย ให้แก้ไขไปเป็น pool ของ Binance นะครับ โอเค ซึ่งจริงๆ ชุดคำสั่งนะ เดี๋ยวผม copy ของผมนะ แล้ววางแปะไว้ใต้ลิงก์ให้เลยนะครับ เพื่อนๆ copy ไปใช้ได้เลยเนาะ แล้วก็แค่แก้ตัวเลขกระเป๋าของเรานะครับ ซึ่งจริงๆ เลขกระเป๋านะ อันนี้เนี่ยขออนุญาตแก้เบื้องต้นก่อนเลยเนาะ ลบ u อันนี้เนี่ยก็คือให้เรานะแก้เป็นตัว เป็นตัวชื่อ mining account ของเรานะ ตัวที่ผมทำไปในคลิปที่แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะ ฝากไปดูกันด้วยนะ อ่ะ ก็คือคลิปที่แล้วนะผมตั้งชื่อไปว่า test test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ อันนี้นะ แล้วก็ใส่จุดนะครับ จุดแล้วก็ตามด้วยตัวนี้เนี่ยเป็นชื่อเครื่องนะ เครื่องนี้ผมใช้ชื่อว่า ไอ พี ศูนย์สอง นะ ผมก็จะใช้อันนี้เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็เหลือแค่แก้พูอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้นะ ลบทิ้งไปเลยนะครับ ก็ให้ใช้ตัวทีนะ ลบหลัง slash slash นะครับ เป็น stratum บวก tcp นะครับ ตัวนี้เนี่ยให้เราพิมพ์ตามนี้เลยนะ ethw จุด pool binance com colon หนึ่งพันแปดร้อย โอเค แค่นี้เองนะครับ อ่ะ เนี่ยนะ แล้วก็เอาเป็นว่าข้างหลังเนี่ยเป็นชุดคำสั่งนะ ที่ผมเอาไว้ overclock ตัวการ์ดของผมนะครับ อ่า ก็ใช้วิธีล็อกคอคล็อกนะ ก็คืออันนี้มันเป็นขุดเหมือน Ethereum นั่นแหละนะครับ ก็ ตัว core clock เนี่ย ใบแรกผมให้เป็นพันร้อยนะ ใบที่สองเป็นพันสี่ห้าสิบนะครับ mem clock นะใช้คำนี้เลยนะครับ ลบลบ m clock นะครับ ก็เป็น offset ไปแปดร้อยห้าสิบกับพันหนึ่งร้อยนะครับ ทีนี้พัดลมก็เซตไว้ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค แล้วก็ทำการเซฟเลยนะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวผมจะ copy ไอ้ตัวนี้ ทิ้งไว้ใต้คลิปให้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวลองรันดูเลยนะ เดี๋ยวลองรันดูก่อน อ่ะ เนี่ยนะ เป็นไฟล์อันนี้นะครับ ปิ้ง อ่า เออ ลืมบอกไปนะ ถ้าเกิดกรณีที่ใช้วิธีการ overclock ผ่านทางตัวโปรแกรมเนาะ ให้เพื่อนๆคลิกขวาตรงโปรแกรมก่อนนะ แล้วก็ show more option นะครับ เนี่ยนะ nbminer ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆกด property นะครับ แล้วก็ตรงที่หน้าแถบ compatibility อันนี้นะครับ ให้เพื่อนๆทำการกด run this program as an administrator นะครับ ตรงนี้นะ ติ๊กไปด้วยนะครับ กดโอเคไปนะครับ โอเค แล้วก็ค่อยรันเนาะ มันก็จะทำการ overclock ให้นะครับ เนี่ย หน้าต่างมันก็จะกระเด้งขึ้นมา เป็นอีกอันหนึ่งขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ก็ คิดว่าน่าจะได้แหละนะ อ่ะ เพราะว่า น่าจะไม่ผิดนะ <laughs> แต่ทำสดนะ อันนี้นะ ก็เดี๋ยวลองรันดูก่อนนะ แต่น่าจะผ่านอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพูถูก เลขกระเป๋าถูก mining account ถูก เนี่ย มันน่าจะจบแล้วนะครับ ผมว่า ขุดได้แน่นอนนะครับ อันนี้นะ คิดว่าเรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะ share access เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เข้ามาดูใน ในตัว แอป Binance ของเรานะครับ ว่ามันได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับ โอเค ประมาณนี้เลย โอเค แรงขุดก็มาเต็มแล้วนะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ลองไป setting กันดูนะครับ หรือจะลอง copy ลิงก์ใต้คลิปไปนะครับ ก็เอาเป็นว่าสรุปสอง สรุปท้ายคลิปอย่างนี้นะครับ ว่า ถ้าใคร ทำไม่เป็นนะ ต้องไปดูคลิปแรกก่อนนะครับ คลิปแรกเนี่ยเป็นวิธีการเปิด เรียกว่า mining account ผ่านทาง Binance ก่อนนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยก็ไปเอาตัว mining account เนี่ยเอามาคีย์ใส่ในตัว ตัวขุดของ nbminer ใน Windows นะครับ ส่วน วิธีการเนาะวิธีการซื้อขายขายเหรียญที่ได้เนี่ย เดี๋ยวเอาเป็นว่าทำเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยจริงๆเหรียญมันโอนทุกวันนะ แต่ว่ามันยังไม่ถึงขั้นต่ำในการที่ผมจะขายได้นะครับ ขั้นต่ำมันจะเอาที่หนึ่ง ETHW นะ ผมขุดมาได้แค่ ศูนย์จุดสอง นะ ก็ได้น้อยเกินไปเนาะ เดี๋ยวอาจจะรอประมาณสักใกล้ๆอาทิตย์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำวิธีการขายเหรียญให้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ท้ายคลิปยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ